อืม
เฮาเนื้อเฮาหนัง
น่ะเป็นได
เดี๋ยวจะมีสีสัน
ทีเด็ด
สีสันกำลังน่ากินแล้วได้ครับพี่น้องนี่
อืม โอ้ อืม
เริ่มมีสีสันแล้วบัดนี้ระยางแฮมๆครับยังน่ากินแต่ว่าเรื่องสุกๆแล้วเพราะว่าอย่าให้มันแฮม
เบิ่งใกล้ๆครับ โอ้
ถ้ามันแฮมๆยังน่ากินอยู่
เบิ่งเอฟเฟกต์ครับพี่น้องพู้นน่ะ
กอดใหญ่โคโล
สวัสดีค่ะ เอาสวัสดีข้อยเจ้า
สวัสดีครับพี่น้องครับ
ครับ
มื้อนี้วันละย่างใส่หมูครับนี่เด้ดังไฟมันกระติดกำลังได้ที่ครับโอ้เป็นหิมะเลยวะเสิร์ฟตู้เย็นไว้ครับใส่หมูโละไว้แมลงวานนี่แหละครับ
ใจอ่อน อืม
ซื้อสดๆมาแล้วก็เลยมาโละเอาตู้เย็นไว้
ถ้ามากินนำกันเด้อพี่น้อง เดี๋ยวสิเฮ็ดให้กินแซ่บแซ่บ
ละย่างแซ่บ
ตำแจ่วบักนาวขึ้นเนาะเฒ่า
ๆได้ตัวแจ่วมะนาวส้มๆเสิร์ฟผักหอมจักหน่อยโอ้สุดยอด
มื้อนี้คือฝนสิตกเด้อเฒ่า เนาะ
มีแน่พุ่นหันไปทางพุ่นแห่งมือดื้อคือไปแต่ฝนตกพี่น้องเอ้ยมื้อนี้
พี่น้อง ชมวิวที่
บรรยากาศมื้อนี้
บรรยากาศ จักหน่อยก็แล้วดอกพี่น้องครัว
หากระเทียมตำกันเด้อตำเสื้อกระเทียมกับผงชูรสกับเกลือนี่ก็โอเคแล้วเนาะ
ไคอยู่ต้นบักหุ่งแม่ปางบ่ได้ไป สิได้กินอยู่ดอกบักหุ่งฮอลแลนด์พี่น้อง
ได้มุงแล้วได้ครับพี่น้องมื้อนี้โคไม่พ่อน้อยแม่ปัง
<laughs> จักหน่อยก็สว่างสว่าง
<laughs> พวกกระถินน้อย
ครัวกฐินน้อยพี่น้อง กฐินน้อยก็พักงานเดี๋ยวนี้ เพิ่นบ่ค่อยว่าง จักหน่อยเพิ่นก็กลับมาลุยงานอีกดอกพี่น้อง เฮ็ดแนวกินให้พี่น้อง บักหุ่งก็กำลังสิสุก อุกอั่งอยู่หว่างหนึ่งหั้นย้านพ่อน้อยบัก บัดทีนี้พอดีคักบัดทีนี้ ดึงแล้วพี่น้องเอ๋ย
ปาดออกเป็นชิ้นกันนะครับพี่น้องบาดนี้
อืม มันจั่งสิย่างง่าย เป็นตาอ่อนอยู่บ่เฒ่า
แม่ปางว่าว่ามันยังไงย่างง่ายอ่อน
อืม ย่างแล้ว
หมูยังนุ่มๆอยู่นี่
เหลืองอุ้ยหุ่ย
ดีแซ่บเลย
นั่น โอ้
ออกเป็นชิ้นส่วนย่างง่ายดีแล้วก็ละตำกระเทียมมักดีๆครับพี่น้อง
ย่าง อ่ะ พี่น้องมื้อนี้
มันต้องไล่เป็นตามอันนี้มันได้หน่อย
อืม
นี่
เราก็ปาดเป็น
เห็ดเพิ่นย่างอยู่ในตลาดก็เป็นตาแซ่บแท้ซะเนี่ยแต่พอน้อยก็ย่างหลายเทื่ออยู่ดอกว่าไปเบิ่งเพิ่นเอ็ดคือเหลืองงามเป็นตาแซ่บแท้เพิ่นเสิร์ฟเลยเนี่ยเนาะซั่นดอก
มื้อนี้เราก็เหลืองคือกัน เราก็เฮ็ดเหลืองเหลือง
เพราะพ่อน้อยส่วนมากก็เอาแต่สูตรโบราณธรรมดาครับ
นั่นแหล้ว คือสิบ่ขมดอกเนาะ
โอ้ยคันขมจักหน่อยก็ดีแล้วมักอยู่ขมๆ
<laughs>
กับแจ่วมะนาวส้มไปไล่หอมๆ
อาพี่น้องอืม เดี๋ยวแม่ปางสิตำแจ่ว
บ้า คิดว่าละคักอยู่แล้วครับพี่น้องถ้ามากินนำกันนะครับ
รอให้พ่อน้อยหมักปิ้งแล้วแม่ปางสิตำแจ่วมื้อนี้
ตัวนี้เอาติดใส่กับนี่เรามีพอดีวะครับ
เอาอยู่บ่หม้องมัน
เอามันนี่เรามองเสียบมัน
บ่ เอ้า เออเอาดีล่ะ
เออ
เอาติดน่ะอืม
คักเด้น
นั่นแหล้ว
นี่ ติดขาไว้นี่เนาะ
อืม
โอเคบัดนี้ ตำกระเทียมกันเด้อ สากกระเบือเฮาดิ
เด้ สากก็ได้
ครับเราตำกระเทียมเสื้อครับเมื่อนี้ใส่แต่กระเทียมกับเกลือกับชูรสนี่แหละครับ
กับน้ำมันหอยจักหน่อยเด้อค่ะ
แซ่บ หึ
น้ำมัน
บอกน้ำมันหอยบ่ที่อันเหลืองๆนะ
บ่เอาน้ำหอยเราก็เอาซีอิ๊วขาว
ไม่ นี่มันเป็นสีดำได้เท่ามีน่ากินได้
ซีอิ๊วขาวมันบ่ดำเดะเหลือง
บ่เอาเอา
อืม
เดี๋ยวจังเอาเสื้อเด้อ
น้ำมันหอยใส่จักหน่อยเดี๋ยวข้อยสิใส่ให้ดอก
เดี๋ยว แล้ว ใจปางเป็นผู้ซื้อเฮ้อ
อืม
เครื่องปรุงประเภทนั้นพอน้อยมีค่อยถนัดเด้ขั้นเกลือกับ
ปรุง ปรุงแซ่บแซ่บ
สูรสกับเจียวประเดะเออถนัดครับพี่น้อง เจียวโคเข้าโค้ง <laughs> สูตรบานๆ พวกซีอิ๊วซีเอลเนี่ยห่วยใส่มีเป็นพนละครับพี่น้อง
พ่อใหญ่น้อยบ่ทันสมัย
แม้กระทั่งรสดีก็ห่วย
แต่เราก็บ่ค่อยกินเดะ
ว่ามันแทบมีได้เซอร์เลยล่ะครับพี่น้อง
มีแต่ลูกหลานมากินแจ่ว
แต่ยามลูกเอ็ดเขาเซอร์ให้กินอยู่ครับก็แซ่บอยู่ แต่ว่าพอน้อยมันมีถนัดก็เลยว่าจักละเซอร์น้อยเซอร์หลายซ้ำเลย
เราบ่ค่อยใส่รสดีเด้อเฒ่าเรือนเรา เฮ็ดกับข้าวน่ะ
ความจริงมันก็นัวแซ่บดีอยู่
มันเค็ม
ก็สมซื้อว่ารสดีเด้
อืม ยามผัดยามหยังจั่งใส่
ดังบ่พี่น้อง
ครัวจำเป็นพี่น้องเอ้ย พู้นน่ะ ต้นกล้วยชมวิวต้นกล้วยต้นอ้อยไปนี่ล่ะพี่น้องเนาะ
ได้การแล้วล่ะ
จักหน่อยก็ได้เก็บข้าวดอก ก็สบายดอก คันฝนบ่ตก คันฝนตกมื้อนี้จักล่ะเฮ็ดจั่งใดล่ะเรา
ไม่ฮันเด้เขาก็ได้หลังคาแล้วได้ล่ะ
อ๋อ เออ
ลบมุมได้เอาเข้าไปลบได้ละ
เอ้า
เพียงแต่ว่ามีท่านได้แอม สร้างเป็นกระมาแอมเพื่อครับมัน
มื้อนี้สิมาเท
โอ้มื้อนี้เทพื้นก่อนเนาะเทพื้นพื้นแข็งแล้วเพิ่นยังละสร้างอุปกรณ์มาแอมเพื่อ
เท เออ เอา เอามา เอาเครื่องปรุงมา
สูรสแค่นี้แหละเครื่องปรุง
อืม
นี่
นั่นน่ะซอสหอยเอามา
โบ่ง เลอะเป็นซอสหอยครับ
แม่ครัวนั่นล่ะ ฝาขาวขาวน่ะ เห็นอยู่บ่
โอ้นี่บ่
เออ
โอ
แล้วซื้อเฮือก่อน
้
เอาเปิดฝาอ้อ เปิดจักหน่อย ดึงปึ๊ดออกเลย
บ่
เออ
โอ้แบบนี้
เออ
โอ้
บ่ได้ใส่หลายดอกอืม
อื มอันนี้บอกของห้องซีอิ๊วขาว
ซอสหอย
โอ้ซอสหอย <laughs> โอ้เอาผิด
อืม เราบ่ต้องใส่หลาย พ่อน้อยบ่รู้จักเด้พี่น้อง เอ้า เอาใส่ตามสบายเจ้าเลยบัดทีนี้ อืม ผงนัวพี่น้อง
สูรสจังหน่อยครับพี่น้องประมาณนี้แหละ
อย่าใส่หลายหลายผงนัว
เสือหลายแซ่บหลาย
เพราะว่าเราใส่อันนี้แล้ว เราใส่อั่นซอสหอยแล้ว
โอ้มันมีความนัวอยู่ขั้นอีกบ่
อืม มันออกสีหวานหวาน
อ๋อ เย็นหลายมือกระดัง นี่
จักหน่อยช่างสิมา
มีกาเค็มแล้วเนาะ แท้ก็แซ่บ
จักแล้ว เอาคลุกเคล้าบัดทีนี้
เดี๋ยวถุงมือก็ได้ แล้วแซ่บมือ
นี่นี่นี่ถุงมือ ในนี่ล่ะเออ จกเอา ทันได้บอกอีหล่าซื้อมาไว้อีกอยู่
อันนี้ก็ละ รสซาวให้มันเฮาเดียวกันได้พี่น้องบ้าน
อืม
เฮาเนื้อเฮาหนัง
นั่นเป็นได
เดี๋ยวได้มีสีสันโอ้ตัวนี้บอกที่ออกผ้าเป็นสีเหลืองๆนะ
สีแดงอำค่อม อืม
ยามย่างไก่ตลาดนัดเห็นเพิ่นย่างโอ้คือหอมแท้ว่ะ
<coughs> นัวนัวกัน
ใส่หมูนี่แซ่บเด้อครับคันเอ็ด
เฮ็ดถูกสูตรซั้น
ผิดสูตรก็ได้
ส่วนมากผู้ลางคนเขาเจ้าเอาไปต้มเลยค่ะ
แซ่บหอม ต้มก็แซ่บคือเดี๋ยวเดี๋ยวยังมาต้มสู่กินจักเถอะ
ต้มแล้วก็ ผู้ลางคนก็นึ่ง
แต่ว่า ถ้าต้มจิ้ม เอ็ดกับแกมนี่มันต้องกระเพาะมันเด้ออันนึง
ต้องแจ่วส้มส้มเนาะ โอ้ อันใหญ่ใหญ่น่ะบ่
มันอย่าไปเอาอันใหญ่ได้กระเพาะน้อยๆมันเกินครึ่งโล ขั้นกระเพาะใหญ่นะมันจะหยาบตัวต้องเอาไปต้มถึง
บ่
กระเพาะสามสี่ขีดสองอันโลสามอันโลโอ้สุดยอด
ไส้อิหยังมันคัน อันใหญ่ใหญ่อันนั้น
กระเพาะมันคือเดียวนะแต่ว่ามันก็หมูลุ้น ร้อยกว่าโลขึ้นมันก็ใหญ่มันก็จะยากเราต้องใช้เวลาต้มโดน
บ่ อืม
คันเรากินแบบด่วนๆต้องหมูน้อย ปานกลาง
เข้าไปกินนำกันเด้อพี่น้อง
ฮะพอดี นี่ละไฟก็ระดับนี้แหละครับคันใช้ไฟแห้งเกินกับลูกเธอได้ครับมันเป็นมันตัว หมูมันก็ต้องมีมันตัวนี้ไว้สีเนาะๆจังน้อยไขมันหลาย
เออ เอาไว้ทางนอกนำ เราก็คีบเข้าเรื่อยเรื่อยเอา
เราห้องว่ามาบกเดือนห้าก็ว่าได้ครับนี่สุดยอด
อืม
โอ้ย
พอดีล่ะนี่ เอ้า สลับซับซ้อนกันเข้าไปหั้น
เตามันเมดบ่ล่ะพี่น้อง
ย่างเทื่อเดียวหมดนั่นเดะ
ยังเราหดตัวเขาเนาะ
แม่น เราเอาไว้นำขอบแล้วอันใดมันนั่นเราก็ เออหอมเดะ
ตัวเลอซุก
ถูกกระเทียมแล้ว
ค่อยขยับเข้าไปเลยเอาเนาะ
อืม
เป็นเรือพอกระเทินครับเสือมัด
ใส่นำขอบนำหมู่นี้ไว้เลย
พวกมันไปใกล้โหเตามันระดับได้เท่า
นั่นแหละ
เออนี่
คีบเอา
อ่ะไว้แถวนี้ก่อน
ถ้ามากินนำกันเด้อพี่น้อง
อัดผีรี่ไว้นี่แหละ นี่
เนาะ
โอ้เครื่องปรุงเอาลงเสือกันนะ พลิกไปพลิกมามันยังละไปเกาะแกะหอมดี
ย่างไปเอาแนวคีบนำแหน่เด้อ
ได้ตัว
ได้ที่แล้วพี่น้อง
โอ้ว่ามันไฟมีแห้ง วางเสื้อหลุดลุกครับพี่น้องได้เอาอันกระทะมาค้างต่อ ครับพอดีกำลังเหลืองไม่หุย ตอนนี้แม่ปางเพิ่นก็ตำเจียวครับตำเจียวมะนาวไว้กับแซ่บๆกำลังหาอุปกรณ์
นาวเขาก็กินบอลอน
ยังบ่ละมะนาวโอ้ยังอยู่เนาะ
เยอะแยะมะนาวน่ะไม่ต้องห่วง
เดี๋ยว พริกอันนี้ทาเด้อ ยายปางเลย พริกใส่หมูทา
สวัสดีครับ เมกลูกพ่อน้อยครับผม อันนี้แม่ปางตำแจ่วครับผม
แจ่วบักนาวตั่วเนาะ
แจ่วสูตรเด็ดแม่ปางครับอ๋อน่ากินขนาด
กินกับย่างใส้หมู
นี่อัปเดตครับ มาทางนี้ก็
สีสันกำลังน่ากินแล้วได้ครับพี่น้องนี่
นี่
เรื่องบ่เฒ่า
โอ้ เริ่มมีสีสันแล้วบัดนี้ระยางแฮมๆครับมันยังน่ากิน
เบิ่งไกลๆครับ อันนี้หมักหมักหยังนี่พ่อ
อันนี้มีกระเทียมกับเกลือกับชูรสกับอันเนี่ยไม่ยังก่อนเออซอสหอย
พ่อว่า หอยเหรอ
ซอสหอยครับพี่น้อง
<laughs>
แนวพ่อน้อยมีเคยเสื้อก็เลยมีจักคำละห้อง
ครับผมเดี๋ยว
<laughs> โอ้พ่อน้อยกินแบบโบราณโบราณจักหน่อย
จั่งไหนจั่งมาเบิ่งกันครับ
คันยาม ยามลูกเมียเอสเธอกินยังได้กินแบบทันไหมจังหน่อยครับพี่น้อง
อืม <laughs> นี่ครับบรรยากาศ
กำลัง
บักหลาไปอยู่สารคามกินหยังกันละมึง
กำลังจะสุกละ
ก๋วยเตี๋ยวครับ <laughs>
เที่ยวสารคามแซ่บบ่
แซ่บครับเบิ่งครับพี่น้อง โอ้
โอ้มันมียกหนึ่งผมว่าพี่น้องขึ้นแรงแต่ว่า
ความแรงของไฟ
บอกว่าให้เอาขี้เถ้า
<laughs> ดูเดือดมากครับผมตอนนี้
ไฟก็อ่อนๆนี่นี่เดี๋ยวเราขี้เถ้าปกจังหน่อยก่อนเนาะ
มันมันบ่วะ
อืมอ่อนมันก็ยาก
นี่
เบิ่งไฟครับ
พอเราเนี่ยคีบขี้เถ้าปกอ่ะเนี่ยไม่คีบเอาเดี๋ยว
โอเคครับ
ไม่คีบ
นี่ไฟมันแห้งเกินครับตอนนี้
ไฟแรงไฟแรงปึ๊บอ้าว
ใส่เข้าไปหม้องใด
ลูกหอดขี้เถ้า
<laughs>
<laughs>
โอเคยังพ่อ
พอได้เยอะแล้วลูกสำนี้ละ
ไก่สุกยังนี่ครับพ่อ
ยังเว่าเรื่องสุกสุกแล้วเพราะว่าอย่าให้มันแฮม
โอ้
ถ้ามันแฮมแฮมอย่างน่ากินเลย
เบิ่งเอฟเฟกต์ครับพี่น้องคุณนะ
ปีนขึ้นมาก็เหลืองงามอยู่ได้มีไฟไหม้ดอกใส่หมูนะ
สุดยอดครับพี่น้อง
มันสีแฮมจังไรมันยังแสบครับพี่น้องถ้ามันขาวๆมีจะแสบไปเลยเด้ถ้ามันเหลืองหุ้ยคันได้แบบนี้โอ้สุดยอด
นี่ดีกว่า
แมน
จังมาเบิ่งครับผมนี่ครับ
หาไปทางห้องน้ำเนาะ
แจ่วแม่ปางกันเรียบร้อยแล้วครับตอนนี้ถือว่าหมูพ่อน้อย
คือเป็น คือเป็นตะคุยแสบดี
กำลังดูเดือดอยู่ครับทั้งหมด <laughs> ไฟลุกแห้งครับ
ย่างใส้หมูไฟแดง
<laughs> นี่ครับตอนนี้
โอ้กินหมูไฟแดงมันว้าเอาแล้วล่ะมากิน
ได้ที่แล้วบ่พ่อ
ได้ทีแล้วล่ะสุกแล้วลูก
นี่ครับ
นอกกรอบๆตัวนี้
ย่างใส้หมูไฟแดงครับ
ตัวนี้นะ
<laughs>
ตัวนี้อีกแป๊บนึง
ว่าล่ะว่านะครับเบิ่งแน่พี่น้อง
ตัวนี้ใช้ได้แล้ว
รุนแรงอยู่ดี
ตัวนี้อีกจักหน่อยเอาสุกงามๆเลยล่ะครับพี่น้องมันยังละแซ่บ
ว่าล่ะ โอ้น่ากินครับ
แซ่บแฮมๆโอ้ย
โอ้
<laughs> รอยดำหมด <laughs> คือครับแต่
อืม พี่น้อง
เอาทางซุกก็ซุกแล้วล่ะครับว่าอย่าให้มันแฮมๆเนี่ย กินนี่ได้การแล้วมาลูกบัดนี้
จัดเลยพ่อ นี่
ตัวนี้ก็ได้แล้วล่ะ
นี่
กินนี่จังหน่อย
โอ้
โอ้ <laughs> ตึกลึกตัวนี้เด้
กำลังแม่กำลัง
เดี๋ยวก่อนเด้อยายปางเอ้ยใจเย็น เอาสุกงามๆ
ไก่สิได้ที่แล้วครับวันนี้
บ้าสุกแล้วล่ะครับพี่น้องบาดนี้ โอ้แจ๋วขนาดนี้นะ
อืม
สุดยอดละ
บัดนี้ก็สิเอาไปหั่นกินคาเขียงเลยนะพ่อมื้อนี้
ซอยแล้วครับบาดนี้แม่น
โอ้
เพราะว่าแจ่วเขาก็แล้วแล้วโอ้ได้การได้การพี่น้องมาเด้อครับบาดนี้
นี่ครับ
สุกแล้วเด้ เดี๋ยวเอานี่ลงกันลูก มาเด้อครับพี่น้องบาดนี้
มาเด้อพี่น้อง
จะอยู่ในประเทศต่างประเทศก็ดีครับแฟนครับทุกมองทุกบอลละครับเอฟซี
น่ะ เอากินครับบัดนี้
ทุกคนละครับมากินย่างใส้หมูเด้อครับ
ผักพี่น้องผัก
คักครับคัก
<laughs> ผักปลอดสารเด้อพี่น้อง
โอ้โล โลกับคนคักเด้อการดอกผักกาดหิน
อืม กินมาละชิมให้พี่น้องเบิ่งกันนะลูก
ชิมมึงนะ
กินเลยลูก
เนาะ
กินได้แล้วเด้
นี่ครับย่างใส้หมูครับ
เอา
กินข้าเคียงเลยเด้อพี่น้อง
แจ่วสูตรเด็ดแม่ปาง
เดี๋ยวมาจากไหนก่อน
นี่ครับ
มันยังฮ้อนครับพี่น้องก็เลยแต่เอานี่คีบซอยซะก่อน
เป็นไงลูกเดียว
พอดีบ่ลูกจางให้เค็ม
แซ่บ
เด้อตามไว้ใส่เอ้ยกินข้าวเด้อลูกเอ้ย
จืดจัดเลย
พี่น้องทุกคนทุกมองทุกบอลละครับไปซิมมันกันเด้อ
แม่ อดใจบ่ได้ดอกพ่อน้อย
หอมปานนี้มันอ้วนมีได้แล้วเนาะพี่น้อง
ลมหนาวเด้อพี่น้องมันน่ะ เอาไปเอ้ยเผลอจิบเขา
อืมได้กระจกกันตัว
วิธีกินน้ำแท้
มันถนัดดีได้ข้างขวา ป่ะแซ่บพี่น้องเลย
เป็นไดแม่แก้วแม่
เจียวมะนาวส้มๆเท่าเดียวครับ
อืม ทีเด็ด
บ่ได้ออกหากินนะพี่น้องจักหน่อยนี่ก็สิ หากินปูกินปลาได้อเฒ่าโควิด
ว่าเราพาไปหา ปลาเยอะมันยาหนาววะ
อืม มื้อแลงเที่ยมันบ่ หนาวไปใส่หมองเด้อ สิพาไปยามดอก
นะมีทันเบ้าดอกตอนนี้เบิ่งบรรยากาศนะ
คือว่าฮือๆบัดหนึ่งเนาะพี่น้องเอ้ย
มาบกเดินหานลองกันนะ
เอามาละบักบก
ยัง
อืมมันแข็งไอ้พอ
อืม
จับได้และบัด
แพนถึงมาบ่ปีใหม่
ไม่รู้อ่ะ ไม่หรอก
ทำงานโรงพยาบาลเดี๋ยวมาบ่เนาะ
ได้การไว้ย่างใส้หมูไม่แซ่บ
กินไผเอาสูตรนี่
หน้าตัวจีกรอบๆใหม่ๆจังหน่อยนึงส่งไปจะแซ่บ
อือฮึ
อืม เป็นไงพ่อ
แซ่บลูกครับกินมองเลยก็ได้
กินน้ำใดกระแทกน้ำนั่นบ่ ใส่เข้าไปผัก อะไรไขมัน
สารพัดผัก
อืม บอกกับปนกากนะ อยากบ่ป่นปลาเดี๋ยวมันจะป่นให้กิน
ยัง
มีบักกอกใส่บ่ แน่ คนบ่อยากกินป่น
อยากอยู่
ในมันยาหรอมั้ง ว่ามันก้อนหิน
บ่ค่อยมีได้อครับ มันคือหมอตอก
อากาศ หนาวครับ
บ่หนาวเลยแม่คันมันลมมันก็เป็นธรรมดา
ประกาศหินมันกำลังจะเป็นดอกครับพี่น้อง
คันมันน่ะมันยังหนาวมันเยือกเย็นน่ะหนาว
หนาว
บ่ชีวิตมาเสี่ยงกับน้ำบ่แม่ อ้ายเราว่าอ้ายมาเฮ็ดเรือน ไปอาบน้ำแม่เอาเอาแม่เจ้าบอกเขาเฮ็ดหยังเอาเขาบ่เอาชีวิตมาเสี่ยงกับน้ำ <laughs> ตื่นขึ้นมาแล้วบอกลูกแล้วอาบน้ำ คือแม่น่ะ พี่น้องเอ้ย
โอ้พี่น้อง ชิมบางน้ำเอ๊ะขาดเลย
อากาศหนาวๆย่างใส้หมูเนาะ เขาบรรยากาศขนาด
โอ้ว่าแล้วก็ลืมเอาหนังมาจี่เนาะ ลูกตาอ้อยอยู่
เปล่าๆไม่ต้องมันสายแล้วมื้อนี้
เมื่อนาเนาะ
อืม
เอาบรรยากาศหนาวๆนี่ทุบหนังโอ้ย เอาเดี๋ยวคัก เสือยาดองเขาจังหน่อยเสียละ
น่ะ
<laughs> มันก็ เข้าเดี๋ยวได้ตำรามันก็ เหล้าขาวหนังเข้มครับพี่น้อง
เป็นไดขาดลมกว่าหน่อย
ก็ไอ้นั่นเด้เราร้องเพลงอยู่ เขาวง
ตายเขาเหรอ
แม่นแม่นมีมันมีอีไอนึงทัดมาอีกนักร้องผู้ไทยอ่ะ เหล้าขาวหนังเข้มนะ โอ้ฟังแล้วเข้าบรรยากาศครับกับกิน หนังหนังควาย
ยามหนาวท่าน
หนังควายหนังงู
มันอีดีว่ะใส่
มันบ่แม่นมันไขมันนั่นเด้แม่
มันแซ่บ
อืม มันบ่แม่นคืออันนั้น
มื้อนี้ย่างสูตรสูตรของแม่ปางครับมื้อนี้ แต่สูตรพ่อน้อยจะมีตะไคร้ใบมะกรูด แบบ สมุนไพร แบบนี้ก็แซ่บไปอีกแบบ กินไปนำซอยไปนำครับพี่น้อง
อืม ใส่เคียงนะครับเนี่ย ใส่เคียงเลย
เสียง
เตอพี่สีบ่ มาแนทมา เข้าเด้อ
แม่ไปส่งปะแนน
หลังส่งลูกหลานไปโรงเรียนนำบ่
อืม
บ่ส่งแล้วเนาะมื้อเช้านี่
ไปส่งปะแนนเหรอพี่
น้องบีมก็ แบบนั้น ซอยไปนำกินไปนำตอนนี้นะโอ้แซ่บเลยครับพี่น้องมันได้บรรยากาศ
อืม หน่อยแซ่บแล้วเริ่มมองลงแล้วเด้อ หามองลงแล้ว ล่ำล่าล่ะ
ดื่มข้าวเนาะ
อืม ระเบิดระเบิดเนี่ยหันมาแสบพี่น้อง
คลิปนี้ก็ฝากพี่น้องแฟนครับทุกมองทุกบอนเด้อครับ จะอยู่ในประเทศต่างประเทศก็ดีครับ กดไลค์กดแชร์กดติดตามในเด้อครับผมพ่อน้อยซอยเดิมถึงลูกสายถึงแม่ปางครับ ขอบคุณหลายๆครับผม
ขอบคุณค่ะ
ขอบคุณครับ
อย่างแซ่บเลยมัน
วันนี้มีลูกกินน้ำมาด้วยพี่น้อง